มาเล่นเกมทายภาษามือกัน เพราะวันนี้เป็นวันภาษามือโลกยังไงล่ะ ก็จัดมาดิ ไม่เกินความสามารถหรอก ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องโลตัสทำมาทายไปด้วยกันนะ มากันที่คำแรก 3 2 1
เฮ้ยอะไรอ่ะเพื่อนๆคนไหนใครรู้ไหมคอมเมนต์มาช่วยตอบหน่อยเนี่ยงงหนึ่ง
มา นี่
อ๋อเครื่องซักผ้า
คำต่อไป 3 2 1
อะไรนะอ๋อชัวร์เลยอันเนี้ยเตารีด
ถูกต้อง อันนี้เลย อันนี้ยากหน่อยนะ 3 2 1
อะไรอ่ะกลมๆเสียบปลั๊กด้วยน่าจะมาหุงข้าวปะ
ใช่ เก่งอ่ะ อันนี้เลย คำสุดท้าย 3 2 1
ชัดเลยแกว่งไปแกว่งมาพัดลมใช่ไหม
ถูกอีก เอาไปเลย10 10 10ไหนใครตอบถูกทุกข้อบ้าง ขอเสียงหน่อย ที่โลตัสเราพร้อมสนับสนุนทุกความเท่าเทียม
ขอบคุณนะโลตัส
รู้สึกดีๆ ทุกวันที่โลตัส